สายกอสซิบกระซิบวิทยาศาสตร์
ว้าวนัตตี้
สวัสดีค่ะพี่คิตตี้ วันนี้ดูพี่คิตตี้เลิศนะคะ
ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะวันนี้รายการเรามีตอนพิเศษพี่ก็เลยต้องจัดชุดให้มันเหมาะกันด้วย
ตอนพิเศษ พี่คิตตี้เกริ่นขึ้นมาแบบนี้นัตตี้ชักจะอยากจะดูแล้วละสิ
เงียบๆไปก่อนพี่เก็บไว้เป็นความลับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวพี่จะโทรหา ลาร่าก่อนนะ
ฮัลโหล ลอล่าหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะพี่คิตตี้
อ๋อ พี่จะถามว่ามีอะไรดีๆมาโชว์ให้พี่หรือเปล่าวันนี้
ค่ะมีอยู่แล้วค่ะ พวกเราเตรียมมาอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้วสิ อยากรู้แล้วว่าเป็นรายการอะไร
Yo yo I'm Enya.
มอคค่า
ฉันฟาร่าค่ะ
ลาลา
เอ๊ะ นี่ทุกคนรู้ไหม วันนี้เป็นวันเกิดของลุงอัมบัสนะ
เฮ้ย ดีเลยงั้นเรามาหาของขวัญให้ลุงอัมบัสกันดีกว่า
อ้าวแล้วนายรู้เหรอว่าลุงอัมบัสเขาชอบอะไร
ฉันรู้คุณลุงชอบมองท้องฟ้า ชอบมองรุ้งกินน้ำ
งั้นเรามาทำรุ้งกินน้ำให้ลุงอัมบัสกันดีกว่า
จะบ้าเหรอฟอล่า เราจะทำรุ้งกินน้ำได้ยังไงล่ะ ดูเมฆหมอกขนาดเนี้ย เราจะหาแสงแดดจากไหนกันล่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ควันจากประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเผาป่ากันอ่ะทำให้มีเมฆหมอกปกคลุมไปหมดเลย
ว้า เราจะถ่ายรูปท้องฟ้าสวยๆก็ไม่ได้เลยนะ ทำยังไงดี
โอ้รู้แล้ว ถ้างั้นถ้าทำรุ้งมันยากนัก เรามาทำเมฆกันดีกว่าว่าไง
โอเคเลย
โอ้มาถึงกันแล้วเหรอเด็ก
คุณลุงอัมบัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะของขวัญวันเกิด
ๆว้าวอะไรเนี่ย
เมฆค่ะคุณลุง
โอ้เยี่ยมชอบของขวัญของพวกเธอจังเลย
เย้เย้
เย้คุณลุงชอบของขวัญของพวกเรา
เย้
ในที่สุดเด็กๆก็ทำสำเร็จกันจนได้
น้องๆเก่งมากเลยค่ะเนี่ยว่าแต่ว่าวิธีการเขาทำกันยังไงหรอพี่นัตตี้
ไม่ยากค่ะคุณพี่ หลักการก็ง่ายๆ เมื่อเราสูบอากาศเข้าไปในขวด ความดันอากาศภายในขวดจะเพิ่มขึ้น และอุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อดึงจุกยางออกความดันอากาศภายในขวดจะลดลงทำให้อุณหภูมิเนี่ยต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนอากาศเกิดการอิ่มตัว ไม่สามารถเก็บไอน้ำไว้ได้อีก ไอน้ำในอากาศให้เกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำขนาดเล็ก ให้เรามองเห็นคล้ายเมฆและหมอกค่ะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ว่าคุณพี่หมดเวลาสนุกแล้วสิคะ
อ๋อหมดเวลาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันใหม่ มาตามไปดูกันว่าน้องๆจะมีอะไรมาโชว์พวกเราอีก
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยดูกันตอนต่อไปดีกว่านะคะสำหรับวันนี้สายกอสิบกระซิบวิทยาศาสตร์
Science Gossip สิบวิทยาศาสตร์
บ๊ายบาย